สุขาสังกัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ชมคลิปนี้ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ในภาคเช้าของวันนี้ก็ได้นำพาพระภิกษุสามเณร วัดพิชัยญาติ จำนวนหนึ่ง ได้ลงมา ทำความสะอาดวัดวาอาราม ซึ่งวันนี้ก็มีพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุว่าเมื่อวาน ได้มีสามเณร มาขอศึกษา พระพิธรรมที่วัดพิชัยญาติ อีกจำนวนถึง3รูป เพราะฉะนั้น ก็ จะมีพระภิกษุสามเณร เพิ่มขึ้น โดยการทำความสะอาดวัดวาอาราม ก็จะมี พระภิกษุสามเณร หลายรูป วันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ได้ เริ่มต้นรอบๆพระอุโบสถ แล้วก็ ทำความสะอาดตรงศาลตายายหอระฆัง แล้วก็ ถนนหนทางมาจนถึงหน้าวัด แล้วก็หน้ากุฏิของหลวงพ่อสมเด็จวัดพิชัยญาติ แล้วก็ฉันภัตตาหารเพล กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ วัดพิชัยญาติได้ดำเนินการมา ร่วมปีเศษแล้วนะ ก็อาศัยช่วงโควิด นะ นะพระภิกษุสามเณรก็ได้หยุดกันนะก็ออกมาทำความสะอาดทั้งเช้าแล้วก็ภาคเย็น การทำความสะอาดก็นะเป็นสิ่งที่นะทุกคนนะย่อมต้องการและก็ปรารถนา นะปรารถนาความสะอาด ปรารถนาความเรียบร้อย ปรารถนาความดีงาม เพราะฉะนั้น การที่ นะได้ออกมาทำอย่างนี้จึง นะกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็อนุโมทนา ที่พระภิกษุสามเณรได้เห็นความสำคัญของ นะประโยชน์ นะส่วนรวมนั่นก็คือ ได้ทำความสะอาดนะปูชนียสถาน นะอันเป็นที่สาธารณะ นะ <coughs> เมื่อทำความสะอาด แล้ว นะก็จะเกิดความสุขนะความสุขนี้หาได้ไม่ยาก นะเพียงแต่ว่าเราได้ออกมาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะเป็นนะอวัชรกรรมก็คือกรรมไม่มีโทษนะแล้วก็ทำแล้วก็มีความสุข นะขอพระอานิสงส์ที่พระภิกษุสามเณรวัดพิชยญาติได้ นะบำเพ็ญให้เป็นไปนะตั้งแต่นู่นตั้งแต่ต้นนะจนถึง นะวันนี้ นะร่วมปีเศษแล้วนะพระอานิสงส์ที่จะพึงเกิดที่จะพึงมี ขอเป็นปฏิพรให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็อนุโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วน นะของพระอานิสงส์นี้ด้วยขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความดีงาม นะมีสุขภาพดีทั้งกายและใจปราศจากทุกโศกโรคภัย และที่สำคัญขอให้มีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร